แม่ว่าเด็ด
สวัสดีค่ะแม่ว่าเด็ดนะคะมาพบกับคุณแม่อิงนะคะและ
น้องแอล
ใช่ค่ะมาพบกับน้องแอลกับแม่อิงนะต้องมีอะไรเด็ดๆมานำเสนอแน่นอนนี่เห็นไหมตัวที่แม่ถืออยู่แม่เล่าให้ฟังก่อนว่าเราอะออกไปข้างนอกทั้งวันใช่ไหมแล้วไปเจอผงชูรสอะคือไปกินผงชูรสมาแน่นอนอะคอแห้งมากกินน้ำยังไงอะก็ไม่หายแล้วเราก็เลยนึกถึงตัวนี้ขึ้นมาค่ะเป็นน้ำเขากุยค่ะตาม้าน้ำอะเฮ้ยอันเนี้ยดีจริงๆไม่มีสีไม่มีรสและไม่มีกลิ่นต้องบอกสรรพคุณก่อนว่าเขาช่วยเรื่องของการกระหายน้ำอันดับหนึ่งเลยนะ2คือแก้ร้อนใน3แก้ไข้มันช่วยลดไข้ได้นะคะใครที่มีลูกเล็กๆแล้วก็ทานยายากนะคะนี่ค่ะตัวนี้นะคะลองทานดูทานได้ตั้งแต่4เดือนขึ้นไปเลยแล้วก็ไม่มีสีไม่มีรสนะคือเด็กสามารถกินได้เลยอ่ะน้องแอลไหนกินหน่อยสิคะอ่ะ
ค่ะ
ให้น้องแอลกิน เอาพอแล้วพอแล้วเป็นไงคะเหมือนน้ำอะไรคะเหมือนน้ำอะไรเหมือนน้ำแร่ไหมคะ
มันร้องเหมือนน้ำเปล่า
อ๋อเนี่ยเห็นไหมเหมือนน้ำเปล่าใช่ค่ะคือมันมีสรรพคุณที่แก้ร้อนในได้นะคะใครที่มีแผลร้อนในในปากนะ
เหมือนน้ำเปล่ามาก
คุณแม่แนะนำเลยนะคะผู้ใหญ่นะคะจิบจิบทั้งวันนะได้วันละ2ขวดสามารถแช่ตู้เย็นได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับเด็กนะคะอย่างน้องแอลอย่างเงี้ยขึ้นไปตั้งแต่4ขวบอย่างเงี้ยขึ้นไปสามารถดื่มได้วันละ1ขวดนะคะทานได้ตั้งแต่4เดือนนะคะใครที่มีลูกเล็กนะคะแบบเรารู้สึกว่าข้างในเขาร้อนน่ะเหมือนร้อนในอย่างเงี้ยให้ใส่สลิงนะคะ5 ซีซีแล้วก็ค่อยๆหยอดค่ะเขาช่วยได้จริงๆนะช่วยเรื่องของร้อนในแล้วก็อาการแบบเหมือนการระบายความร้อนแล้วก็กระหายน้ำลองไปหาดื่มดูนะคะคุณแม่ซื้อง่ายมากตอนนี้ปกติแล้วอ่ะมันต้องไปซื้อที่เยาวราชอ่ะแต่เดี๋ยวนี้มันทันสมัยนี่เลยช้อปปิ้งออนไลน์หาดูได้เลยนะคะนี่แม่ซื้อมา1แพ็คเนี่ยแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เวลาเราจะดื่มเนี่ยหรือว่ากระหายน้ำหรือว่าเหมือนกับรู้สึกว่าไม่สบายละก็ไปเอามาดื่มได้เลยแล้วข้อที่ห้ามเลยนะคะ
ตัวหนูร้อน แต่ตัวหนูร้อนนิดนึง
ถ้าเกิดใครนะคะที่มีเสมหะอาการไอนะคะไม่ควรดื่มน้ำเขากุยเด็ดขาดนะคะเพราะว่าน้ำเขากุยเป็นธาตุเย็นค่ะเขาจะยิ่งทำให้ร่างกายเราอะเหมือนกับเย็นมากขึ้นก็จะเกิดอาการไอมากขึ้นมีเสมหะมากขึ้นอันนี้ ห้ามดื่มนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการไอเสมหะ หรือว่าเริ่มที่จะเป็นหวัดนะคะ โอเคค่ะ วันนี้แม่แชร์ของดีๆ เด็ดๆ โดนๆนะคะ ครั้งหน้านะคะ แม่จะมาแชร์อะไรอีก อย่าลืมนะคะ กดไลค์ให้แม่ด้วยนะ ติดตามแม่นะคะ แล้วเดี๋ยวแม่จะมานำเสนอของดีๆ เด็ดๆ โดนๆอีกค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย